สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ในช่วงปลายเดือนมีนาคมจะอีนะครับก็จะเริ่มเข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือว่าช่วงประเพณีปีใหม่เมืองนะครับซึ่งในทุกๆปีนะครับจังหวัดลำปางของเราก็จะได้ร่วมกันจัดงานประเพณีปีใหม่เมืองแบบล้านนานะครับเพื่ออนุรักษ์สืบสานและเผยแพร่ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของเจ้าล้านนาในจื่องานสลุงหลวงกองใหญ่ปีใหม่เมืองนครลำปางครับปีบุเก้
เจ้า เจ้า เจ้าสำหรับงานสลุงหลวงกองใหญ่ปีใหม่เมืองนครลำปางนะเจ้าในทุกๆปีก็จะมีการประกวดเทพบุตรเทพธิดาสลุงหลวงนะเจ้าแล้วก็มีการแห่สลุงหลวงที่เป็นภาชนะใส่น้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั้งสิบสามอำเภอเพื่อที่จะเอาไปสรงน้ำองค์พระเจ้าแก้วดอนเต้าที่อัญเชิญมาจากวัดพระธาตุลำปางหลวงแห่รอบเมืองลำปางคือชาวลำปางทุกผู้ทุกคนนะเจ้าได้สรงน้ำพระเพื่อเสริมสิริมงคลให้ตนเองและก็ครอบครัวเจ้า
ครับผมและนี่ก็เป็นประเพณีติจาลำปางของเราเนี่ยจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีครับปีบุเก้
เจ้า
แต่ปีบุเก้ฮู้ก็ว่าสลุงหลวงที่เปิ่นใจบรรจุน้ำทิพย์จากสิบสามอำเภอไปส่งน้ำองค์พระเจ้าแก้วดอนเต้าเนี่ยเปิ่นมีติมาติไปจะได้นะครับ
เจ้า เรื่องนี้บอกเลยว่าปีบ่ฮู้เรื่องเลยต้องเติมฮู้เรื่องก็เจ้า
อันนี้ผมกับบ่ฮู้เรื่องเหมือนกันนะครับแต่วันนี้นะครับจะมีคนมาให้คำตอบเฮาครับเปิ่นเป็นผู้ฮู้เกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมของจังหวัดลำปางเป็นอย่างดีเลยครับ
เจ้า
ตอนนี้เปิ่นก็น่าจะรอเฮาสองคนอยู่ละอันเฮาปาทุกคนไปหาเปิ่นเลยดีกว่าครับ
ไปกันเลยเจ้า
ไปกันเลย สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
ทุกคนครับอันนี้ก็คืออาจารย์อนุกูลสิริพันธ์นะครับเป็นประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองจังหวัดลำปางผู้ที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับสลุงหลวงนครลำปางของเฮาในวันนี้ครับ
จะถามอาจารย์ปิงปองว่าสลุงหลวงแกนเนี่ยทำไมถึงเอามาแจ้งในงานสลุงหลวงก่อนใหญ่ปีใหม่เมืองแล้วก็สร้างขึ้นมาจะได้อ่ะเจ้า
เอ่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามจังหวัดลำปางกับกลุ่มของชมรมเถิดมรดกเขลาเนี่ยก็เลยมีดำริที่จะสร้างสลุงขึ้นมาหนึ่งแกน เขาก็จะน้ำหนักของเงินนะครับซึ่งอยู่ด้านหลังของอาจารย์ปิงปองเนี่ยนะครับหนักถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสาม บาทเป็นน้ำหนักของเงินซึ่งเป็นปีที่เขาสร้างโดยการใจเงินหอมของเจ้าบ้านมาหอมกัน แล้วก็ไปตีที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นสิ่งที่พิเศษก็คือว่าสลุงแกนเนี่ยตีด้วยด้วยมือของมนุษย์เฮามาได้ใจเครื่องก่อยๆตีตีขึ้นมาเป็นแกนใหญ่เทคนิคการใจนี่คือการการการขึ้นรูปนี่คือการหลอมและการตีด้วยด้วยด้วยมือคนเนี่ยจะเห็นว่ายังมีรอยรอยค้อนอยู่ นะครับแล้วก็สลักจื่อของคนบริจาคทั้งหมดอยู่ในแกนสลุงแล้วก็ในสุดแล้วก็มีการเขียนที่ปากขอบสลุงเป็นตัวเมืองเนี่ยนะครับอยากจะเขียนมาสลุงหลวงแกนนี่ แปลงใบเพื่อใส่น้ำขมิ้นส้มปอย ส่งน้ำพระเจ้าแก้วดอนเต้านะครับระบุไว้ชัดเจนว่าแปลงขึ้นมาเพื่อใจในการส่งน้ำพระเจ้าแก้วอันนี้เป็นความพิเศษของตัวสลุงและที่นี่ตัวฐานเนี่ยแกนมันคือไม้ไม้ซัก ไม้ซักจะเป็นเทวดาเนี่ยนะคะแล้วก็หุ้มด้วยเงิน
เจ้า
แล้วก็เป็นกำคืดตีใจเทวดาหกองค์ในการดูแลสลุงแกนนี่ซึ่งจังหวัดลำปางเขาเนี่ยจะมีความพิเศษคือเขาจะมีเตเทวบุตรเนาะเทวดานั่นนะจะกำน้ำบวยน้ำบวยเนี่ยก็แกนแกนใหญ่แล้วก็สำหรับตักน้ำส้มปล่อยเนี่ยไปใส่ในรางลิ้นอันนั้นก็เป็นเงินเช่นเดียวกันและความพิเศษตีใจกูกับสลุงแกนนี่ก็คือเทวบุตรตีคล้องสลุงนะเปิดยังใส่เครื่องเงินตีดุลด้วยลายลายพื้นเมืองของลำปางที่ห้องที่ห้องห้องว่าเทพบุตรสลุงหลวงซึ่งปัจจุบันก็มีหลายหลายภาคส่วนให้ความสำคัญเพราะนั้นสลุงแกนนี่ที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อใส่น้ำขมิ้นส้มปล่อยของประชาชนนะครับแล้วก็น้ำติบถึงสิบสามอำเภอแล้วในอนาคตอาจจะเป็นทั่วประเทศหรือว่าน้ำติบจากบ่อสำคัญเอามาเอามาใส่ไว้ในสลุงแกนนี่นะครับเพื่อที่ไปทำพิธีส่งน้ำพระเจ้าแก้วในวันที่สิบสาม
เจ้า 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 เจ้า
สิบสอง
เจ้า
เมษายนของทุกๆปีในประเพณีปีปีใหม่เมืองครับนี่ก็เป็นตีมาตีไปและส่วนรายละเอียดของของของตัวสลุงนะครับเนาะ
อาจารย์ปิงปองครับประเพณีสลุงหลวงนครลำปางของเขาเนี่ยเกิดขึ้นในจะไดนะครับ
ครับก็สืบเรื่องสืบเนื่องมาจากจังหวัดลำปางเฮาเนี่ยมีประเพณีส่งน้ำพระเจ้าแก้วดอนเต้าทุกๆปีนะครับในอดีตนั่นเขามีแต่เฉพาะขบวนแห่พระเจ้าแก้วอย่างเดียวในช่วงหลังๆนี่จังหวัดจังหวัดลำปางได้นำเสนอเรื่องราวของตัวตนขึ้นมาโดยเฉพาะส่วนกลางเนี่ยจะให้นำความเป็นท้องถิ่นไปนำเสนอที่กรุงเทพ
ครับ
นะครับเขาก็เลยนำความเป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของจังหวัดลำปางเป็นนำเสนอที่กรุงเทพในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตอนนั้นเริ่มมีการท่องเที่ยวไทยเกิดขึ้นนะครับโดยมีอาจารย์วิถีพานิชพันธ์เนี่ยได้นำเรื่องราวของจังหวัดลำปางไปนำเสนอที่กรุงเทพแล้วก็ปิมาบ้านเฮาแล้วมาพอว่าปีใหม่เมืองบ้านเฮาเนี่ย
อืม
ในวันที่สิบสามเนี่ยสิบสี่เนี่ยบ้านเฮายังเงียบอยู่
ครับ
อาจารย์วิถีเปิดก็เลยมีกำกึดว่าเฮาจะเนี่ยจะได้ดักนักท่องเที่ยวไปที่จังหวัดเฮาก่อน ตอนนั้นก็มีอาจารย์คุณหญิงวลัยลีลานุชซึ่งตอนนั้นเป็นผู้อำนวยการ โรงเรียนลำปางกัลยาณีนะครับเป็นคนกึดเรื่องราวของการนำสลุง มาใจในงานประเพณีส่งน้ำพระเจ้าแก้วมรกตในอดีตนั่นได้ไปยืมสลุงของเจ้าศรีราชหน้าลำปางซึ่งเป็นเจ้านายสายสกุลหน้าลำปางเนี่ยเป็นมีแกนหนึ่งน้ำหนักของเป็นสามร้อยบาทซึ่งก็เป็นแกนใหญ่ แล้วก็ได้นำสลุงเนี่ยตั้งเป็นขบวนขึ้นแล้วก็หน้าฮับน้ำขมิ้นส้มปล่อยของเจ้าลำปางเนี่ยแล้วก็เริ่มที่จะแห่ฮับน้ำส้มปล่อยไปส่งน้ำพระเจ้าแก้วตั้งแต่นั้นมาปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิ เสาเจ็ดเสาแปดเขาก็มีขบวนจุมพระเกิดขึ้นแหมในช่วงหลังนี่จังหวัดลำปางนี่ก็เริ่มอู้ถึงเรื่องราวของการท่องเที่ยวนักขึ้นแล้วก็ได้ก่อตั้งชมรมเถิดมรดกเขลาง และในสุดแรกกลุ่มของอาจารย์วิถีอาจารย์คุณหญิงวลัยอาจารย์บัญญัติภูสลันแม้กระทั่งหออาจารย์สมเสียงดีเนี่ยแหละครับก็มาช่วยกัน ขบวนสลุงหลวงนั่นนอกจากที่เขาจะได้นำน้ำขมิ้นส้มปล่อยน้ำตีน้ำติบนะครับเนาะแม้กระทั่งน้ำในสะดือของแม่น้ำวัง มาใจ ในสลุงเพื่อจีสงน้ำพระเจ้าแก้วซึ่งมันเป็นกำกืดของคนเมืองเขาอยู่แล้วในการที่จะเอาน้ำต่างๆเนี่ยมาส่งพระพุทธรูปเพราะฉะนั้นจังหวัดลำปางก็เลยนำกำกืดหรือแนวคิดที่มันมีแต่แต่เดิมโดยเฉพาะการใจสลุงนะครับซึ่งคนเมืองเขานี่เป็นใจใจสลุงแกนน้อยๆนะครับเนาะเอาไปวัดเอาใส่น้ำขมิ้นส้มปล่อยใส่ข้อตอกดอกไม้ไปวัดเพราะฉะนั้นกิมมิคหรือกำกืดหรือคอนเซปต์ของการใจสลุงไปส่งน้ำพระเจ้าแก้วมันก็เลยกลายเป็นเอกลักษณ์ตีสำคัญและก็เป็นตีมาตีไปของขบวนสลุงหลวงจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
อาจารย์เบงปองครับและเป็นอย่างเฮาถึงใจสลุงหลวงใบเนี่ยครับบรรจุน้ำศักดิ์สิทธิ์จากทั้งสิบสามอำเภอเลยเพื่อไปส่งน้ำองค์พระเจ้าแก้วดอนเต้าครับ
ตะก้อนนี่ก็คืออ่ากำแรกเนี่ยเขาใจต้นน้ำวัง แล้วก็น้ำสะดือเมืองในแม่น้ำวัง
อืม
สองสองน้ำในการเข้าใส่ทีนี้ช่วงหลังมาเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแล้วก็เป็นการมีส่วนร่วมของชุมชนมากขึ้นเขาก็เพิ่มจากสอง สองจุดกลายเป็นน้ำพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของวัดที่มีชื่อสำคัญในจังหวัดลำปางเช่นวัดพระเจ้าทันใจ วัดพระธาตุลำปางหลวง วัดเจดีย์ซาววัดปงสนุกวัดปงยังโคกซึ่งเป็นวัดสำคัญเก้าวัดเอามาแห่ทีนี้แล้วก็มันมีการพัฒนาขึ้นก็คือว่า ชมรมเถิดมรดกเขลางกับสำนักงานวัฒนธรรมก็ดีการท่องเที่ยวและกีฬาก็ดีเทศบาลก็ดีเนี่ยต้องการที่ขยายกำกึดเรื่องน้ำเข้าไปสู่ชุมชนต่างๆโดยเฉพาะสิบสามอำเภอเฮา ก็ปรากฏว่าแต่ละอำเภอเนี่ยเปิ่นก็มีน้ำติบสำหรับส่งน้ำพระพุทธรูปสำคัญอยู่แล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นการเชื่อมโยงหรือขยายกำกึดออกจากเดิมที่เฮาใจน้ำแค่สองจุดเพราะฉะนั้นในจังหวัดลำปางแต่ละอำเภอสิบสามอำเภอเนี่ยเปิ่นจะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อส่งน้ำพระเจ้าอยู่แล้ว เพื่อเป็นการนำเสนอองค์ความรู้เกี่ยวกับกำกึดเรื่องน้ำไปส่งน้ำพระเจ้าเขาก็เลยขยายกำกึดนี้ออกไปเป็นสิบสามอำเภอและเอาสิบสามอำเภอเนี่ยน้ำทั้งหมดเนี่ยเอามาใส่ในสลุงหลวงเพื่อที่จะเอาไปส่งน้ำพระเจ้าแก้วซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางชมรมเถิดมรดกแล้วก็ลูกหลานสลุงเนี่ยยังค้นหา ว่าในจังหวัดลำปางเฮาเนี่ยยังมีบ่อน้ำที่สำคัญที่ใจในการส่งน้ำพระพุทธรูปอยู่ เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่มันมีตีมาแล้วก็ตีไป มีการพัฒนา มีการต่อยอด มีการเชื่อมโยงกับชุมชนต่างๆ เพราะฉะนั้นสลุงใบนี้นอกที่จะทำหน้าที่ที่จะเอาน้ำสำคัญไปส่งน้ำพระเจ้าแก้วแล้ว ยังเป็นจุดที่เชื่อมโยงแล้วก็หลอมเอาความเป็นชุมชนในความเชื่อด้านด้านศาสนา โดยเฉพาะพิธีกรรม การนับถือพระพุทธรูปสำคัญของประเทศไทยตัวครับ
ครับ
เจ้า วันนี้เนี่ยเจ้าก็ต้องขอขอบคุณ อาจารย์ปิงปองนะเจ้าตีฮื้อความรู้เฮาสองคนและก็ฮื้อท่านผู้ชมทางบ้านตัวนะเจ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้า
ครับสำหรับวันนี้เฮาสามคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกับเฮาสองคนได้แหมในรายการห้าแยก Variety ครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า